สวัสดีครับ C ทู M P O S นะครับ คลิปนี้จะเป็นการตั้งค่าเครื่องยิงบาร์โค้ดนะฮะ ก็ถ้าเราเสียบสายแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับปุ๊บอ่ามันเด้งมันเด้งมาแบบนี้นะฮะเด้งไปที่หน้าอื่นนะฮะก็คือยิงแล้วสินค้าไม่ขึ้นนะครับ ก็วิธีการตั้งค่านะฮะก็จะในกล่องจะมีคู่มือแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ด้านด้านบนด้านบนเนี่ยจะมีคำว่า start อยู่ใช่ไหมเราเราจะยิงตั้งค่าสองอันคือยิงสแกน start ตัวนี้แล้วก็ default ตัวนี้สองอันนะครับ ลองยิงดูนะครับโอเค แล้วก็ต่ออันนี้อ่าเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาที่หน้า หน้าจอขายสินค้านะครับแล้วก็ยิงนะฮะยิงอ่าครับขึ้นได้แล้วอ่านะครับ ตั้งค่าประมาณนี้นะครับ